ท่วมหมดแล้วค่ะ สวนบอนแล้วนะคะ ไปสุพรรณกลับมา มิดเลยค่ะ ท่วมหมดแล้ว อุ้ย ไส้ดงไส้เดือนเต็มเลย ท่วมไปหมดแล้วนะคะ ต้นมงต้นไม้ โอเคค่ะ มาชมบรรยากาศเนาะเล็กๆน้อยๆมาเข้ามาเก็บของนะคะ พอดีมาถึงก็เย็นเนาะมาดูแมวด้วย นี่หน้าบ้านเนาะท่วมหมดแล้ว เราย้ายออกกันไปหมดแล้วนะคะ ต้องไปอยู่รีสอร์ทกันหมดแล้วนะคะ เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยวเราต้องออกแล้วนะคะ ต้องเก็บข้าวเก็บของนะคะ ก็ไส้เดือนเขาก็จะหนีน้ำกันเนาะ สัตว์มีพิษ ต้องระวัง โอเคค่ะ เดี๋ยวพาเรียบขนของออกกันนะคะ